การที่คนรู้สึกว่าเป็นบุคคลเสมอกันการให้เกียรติกันนั้นผมคิดว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ที่นี่ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้รู้จักบุพการีคุณพ่อคุณแม่เขา แต่ผมยินดีที่เขาเอาลูกมาแล้วก็รู้จัก เขาในฐานะที่เป็นคนที่มีศักยภาพ การยอมรับกันและกันโดยจริงใจแบบนี้ผมคิดว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ทุกคำพูดหรือการกระทำนั้น เราเอาส่วนที่ดีมาทำงานด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาที่หน่วยงานนี้ผมเคยอยู่ในหน่วยงานหนึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมา ในร่มขององค์กรที่บริหารเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้าน ผมมีสมาชิกอยู่เก้าคน ก่อนที่จะเข้ามานั่งเป็นผอ.ในสำนักนั้นแต่ละคนก็ผมก็ได้ยินข้อมูลอะไรมาเยอะแยะครับผมก็วาง คำถามแรกคำแรกที่ผมพูดกับทีมเก้าคนรวมผมด้วยมีเก้านะผมบอกว่าทุกคนคือคนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมี แล้วผมไม่เคยเป็นอย่างอื่น ไม่เคยคิดอย่างอื่น แล้วหลังจากที่เราระดมความคิดกันแล้วผมจะถาม personal แต่ละคนแล้วว่ามีอะไรที่เธอยอมรับไม่ได้ รับไม่ได้เลยถ้ามีคนกระทำสิ่งนี้กับเธอ ผมจะไม่ทำ แล้วผมก็ติดสิ่งที่ผมจะไม่ทำนั้นไว้ที่โต๊ะทำงานผมอยู่ที่นั่น ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะสามปี ผมไม่เคยทำสิ่งนั้นเลย สิ่งเหล่านี้แหละครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เอามาใช้ที่นี่ได้นะฮะก็ก็พยายามแม้แต่การสัมภาษณ์บุคลากรที่จะเข้ามาใหม่ผมก็จะถามคำถามหนึ่งว่ามีอะไรที่ถ้าเพื่อนร่วมงานทำกับเธอและเธอยอมรับไม่ได้นะครับ พอใจที่เปิดกว้างไปแล้วแล้วเขาทราบว่าผมเจตนาดีทำให้เขาไม่เดินวน ผมจะบอกไว้เลยที่ทำงานแล้วเหนื่อยแทบตายเหนื่อยทุกวันเพราะคุณเดินวน มันไม่ใช่เพราะผอ.ไม่เก่งแต่ผอ.ไม่เปิดไฟส่องผอ.ต้องส่องให้ไปทางด้านนี้ แล้วคุณก็จะเห็นแล้วก็เดินเองนะฮะถ้าเดินไม่ไหวหรือไปไม่ถึงผอ.ก็จะไปประคองให้ นะครับ ในขณะเดียวกันการรื้อโครงสร้างบางเรื่องผมรื้อนะฮะต้องยอต้องขออนุญาตบอกไว้เลยว่าที่นี่ไม่มี job description หรือคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของรองผู้อำนวยการเลย รองผู้อำนวยการคือดร.พิมลพันธ์นำเครือข่ายต่างประเทศเครือข่ายความมั่นคงทางอาหารเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมมาทั้งหมดผมเขียนไว้ใน job description ของเธอเลย รองชลสนานนำเครือข่ายเกี่ยวกับด้านการศึกษาสู่อุดมศึกษา งานงานวิจัยด้าน ซี บี เอ็ม ซี เครือข่ายบริหารธุรกิจ ผมเขียนไว้ใน job description เลยนะครับ เขาจะได้ชัดเจนว่าถ้าเข้ามาทางทิศนี้ วิทยาลัยชุมชนรับทราบเป็นความดีความชอบ มิฉะนั้นจะเป็นงานฝาก นะ และตั้งแต่ วันที่สิบตุลาคมคือสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ผมเอางานที่มี ดี เอ็น เอ เดียวกันมาอยู่ด้วยกัน ก็คือเรื่องของการจัดการความรู้ เค เอ็ม in Action ไม่ใช่เป็นเล่มๆนะฮะเราเอาความรู้ไปทำงาน ความรู้ที่สำคัญที่สุดก็คือทางนี้ ติดอุปสรรคแน่นอนตายแน่นอนห้ามทำเนี่ยเป็นความรู้สำคัญมากนะฮะ งานจัดการความรู้งานวิจัยเชิงพัฒนางานบริการวิชาการจะไปอยู่ในกลุ่มภารกิจนี้เลยชื่อมันอาจจะยาวหน่อยนะครับแต่ผมโยกคนจาก สำนักวิชาการที่ทำหน้าที่จัดการความรู้ตามขนบ การจัดการความรู้ตามขนบคือเอาความรู้มาใส่ช่องใส่ลิ้นชักเอาไว้แล้วถึงเวลามาดูก็คือห้องสมุดนะแต่ความรู้จริงมันอยู่ในคน และผมทำหน้าที่เป็นแค่ conductor ผมอาจจะไม่รู้สิ่งนั้นแต่ผมรู้ว่าใครทำได้ดีกว่าผมอะเอาก็คนเหล่านั้นมาทำแต่มีโจทย์ใหญ่ด้วยกันเนี่ย ในสัปดาห์หน้าคำสั่งก็จะออกว่าเป็นกลุ่มภารกิจใหม่เลยซึ่งผมคิดว่าในวิทยาลัยชุมชนยี่สิบแห่ง คือเราก็ต้องทำให้ตัวตนของเรามันชัดเจนนะฮะ งานวิจัย ที่เราปรับ ทำให้องค์กรนี้ใช้คำว่าเรามากกว่าฉันและ เมื่อองค์กรนี้มีคำว่าเรามาก่อนคำว่าฉันเนี่ยผู้บริหารท่านใดก็ทำงานได้ตราบใดก็ตาม ถ้าผู้บริหารท่านนั้นดำรงคุณ เพื่อนของเราได้มาช่วย ดันเราไปสู่อุดมการณ์ก็คือสังคมที่เอาความรู้ มาทำให้รอดอยู่ต่อไปได้เนี่ยมัน มันไม่ได้เกิดขึ้นในภาคราชการแน่นอนไม่ได้เกิดขึ้นในอุดมศึกษาแน่นอน ผมเองมองว่า lifelong learning ก็คือการเรียนที่จะอยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนไป และโลกนี้มันประกอบด้วยคนหลากหลาย และคนที่เราได้เรียนแล้วบางทีทึ่งและอึ้งอาจจะเป็นพี่น้องจากสปป.ลาวที่ทำธุรกิจ ที่มีความเสี่ยงแต่เธอวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างชัดเจนหาตลาดนิชได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ตัวมูลที่ด้านศึกษาจะทำหน้าที่เป็นวิทยาลัยชุมชนตัวจริงและ ขณะที่วิทยาลัยชุมชนแห่งนี้ นะครับถ้า มีโอกาสปรับตัวในระบบได้ก็จะค่อยๆโตแต่ว่าก็คงไม่บอนไซคงไม่ถอยหลัง แต่วิทยาลัยชุมชนที่แท้จริงที่เกิดกับมูลที่ด้านศึกษานั้นน่าจะ เปรียบเสมือน เมล็ดถั่ว ที่แจ็คเอาวัวตัวหนึ่งไปแลก และแม่ด่า แต่พอปลูกถั่วไปแล้วมันไปถึงเมฆ นะครับ เพราะว่าวิธีการออกแบบของมูลที่นั้นไร้ขีดจำกัดแล้วเราสามารถจะเอาคนระดับ ผมเคยพบกับโมฮัมเหม็ดยูนุสผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ ธนาคารกรามีน ในวันนั้นผมนั่งรถทัวร์จากอำเภอเรณูนครหกร้อยห้าสิบกิโลเมตรไปฟังที่กระทรวงต่างประเทศ แล้วผมก็ไปพูดให้คุณโมฮัมเหม็ดยูนุสฟัง ศาสตราจารย์โมฮัมเหม็ดยูนุสบอกว่า your your decision is the right decision คุณตัดสินใจถูกแล้ว แต่ผมคิดว่าคนที่ต้องการเปลี่ยนโลกด้วยความคิดแบบแหกขนบเนี่ยมีเยอะ นะครับยังไม่นับโจเซฟซิกลีจะขอคิดต่อนะครับ ที่ประเมินมูลค่า มูลค่าจากการท่องเที่ยวน่านปีละ สามพัน ล้านเนี่ย ไม่ได้เกิดมาจากการขายสินค้านะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจาก service พนักงานวิจัยในการปรับการบริหารจัดการหรือการปรับปรุงงานบริการสามารถจะปรับปรุงเรื่อง story สามารถจะทำให้เกิด royalty คือลูกค้ามาซ้ำเนี่ยนะ วิทยาลัยชุมชนนะสมควรอย่างยิ่งที่จะทำเพราะว่าถ้าเกิดเราไปทำเรื่องตัวสินค้าจริงๆแล้วเนี่ย คือ จะสังเกตนะครับนักท่องเที่ยวไม่เคยได้ซื้ออะไร สิ่งที่เขาต้องการซื้อคือประสบการณ์ ไอ้ตัวประสบการณ์นี่แหละฮะตัวประสบการณ์เนี่ยมันคือมันคือทรัพย์ของน่านจริงๆนะแล้วผมว่าวิทยาลัยชุมชนนี่แหละ จะสามารถเจียระไนประสบการณ์ระดับที่ ใช้คำว่าในประเทศอาเซียนยังต้องอายสามารถทำได้ แล้วตรงจุดนี้มันมันต้นทุนมันมีอยู่
ต้องไปรีวิวงานของเกาะญี่ปุ่นตอนใต้อะโอซาก้ากับพวกซัปโปโรระวาง
อืม
strategic ยังไงในแง่ของ
คำ
research base
คำถามว่า จะมีจุดยืนทางยุทธศาสตร์ด้านงานวิจัยอย่างไรนะครับงานวิจัยมันก็ถึงเป็นเป็นเกียรติยศและเป็นที่มาของรายได้ด้วย ผมจะไม่ตอบคำถามนี้ตรงๆแต่จะพูดถึงสถานะที่ชัดเจนของวิทยาลัยชุมชนว่าเป็นมหาวิทยาลัยเชิงพื้นที่ ทั้งงานของเราเนี่ยต้องตอบโจทย์พื้นที่
ไม่ใช่ base อ่า
ปลายน้ำของเราคือพื้นที่ปลายน้ำของเราไม่ใช่อุตสาหกรรม นะครับปลายน้ำของเราคือการท่องเที่ยวที่อำเภอทุ่งช้างนั่นคือพื้นที่ นะเราจะต้องบอกตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นพอตลาดมันต่างเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปแข่งกับมหาวิทยาลัยชนิดที่ปลายน้ำไปอยู่ที่การยกระดับอุตสาหกรรมการยางของประเทศใช่ไหมเพื่อสร้าง จี ดี พี เงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะฮะเนี่ยผมคิดว่าโจทย์ผิด เพราะนั้นลูกค้าของเราจริงๆก็คืออุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่นั้นท้องถิ่นในพื้นที่นั้นเราจะต้องชัดเจนตรงนี้ นะครับนี่คือปลายน้ำ แต่ต้นน้ำกับกลางน้ำนั้นเราทำคนเดียวไม่ได้ ท่านอาจารย์ที่เมื่อกี้จะติดนะครับว่าทั้งหมดจะต้องทำที่ฉันคนเดียวผมว่าเราเนี่ยคือวิทยาลัยชุมชนเนี่ยทำต้นน้ำได้คือเรารู้ว่า คนในพื้นที่เป็นยังไงเราจะยกระดับความรู้ skill มาถึงตรงจุดไหนแต่ตรงกลางน้ำในตัวพัฒนาผลิตภัณฑ์เราทำไม่ได้เราต้องทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยอื่น นะครับแต่ตอนที่มหาวิทยาลัยอื่นนั่นนะครับถือว่าเป็นผลงานร่วมแต่เราต้องขายตรงกลับมาที่พื้นที่เพราะถ้าเราไปขายสู่ระดับประเทศมันก็ผมคิดว่าเมืองน่านนักท่องเที่ยวน่านคนที่รักน่านเนี่ย กำลังซื้อมากกว่างบประมาณของจังหวัดด้วยซ้ำ
ในแง่ผมเคลียร์เพราะไม่งั้นมัน
อืม